ร่วมทุกข์ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงเรียกผู้ติดตามพระคริสต์ให้ร่วมทุกข์ด้วยกันอันเป็นรากฐานสำคัญ ดังที่เปาโลนะครับได้ท้าทายเราจากพระธรรมกาลาเทียบทที่6ข้อที่2ว่าจงช่วยรับภาระของกันและกันท่านจึงจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับเมื่อเราร่วมกันฟันฝ่าปัญหาชีวิตเราก็ได้ช่วยเสริมกำลังและสนับสนุนกันและกันในยามยากลำบาก เมื่อเราสำแดงความห่วงใยและความรักของพระคริสต์ต่อกันและกันอุปสรรคในชีวิตนะครับย่อมจะดึงเราให้เข้าใกล้พระคริสต์และเข้าใกล้กันและกันมากขึ้นไม่ใช่ปล่อยเราให้ทนทุกข์ตามลำพัง คุณผู้ฟังครับเมื่อเราร่วมทุกข์กับคนอื่นเราก็กำลังเป็นแบบอย่างความรักพระคริสต์ดังในพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่53ข้อที่4ได้กล่าวว่าแน่ทีเดียวท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลายและหอบความเจ็บปวดของเราไป นะครับไม่ว่าเราจะพบปัญหาใหญ่แค่ไหนเราไม่ต้องเผชิญตามลำพัง ขอบคุณพระบิดาที่ข้าพระองค์ไม่ต้องเดินทางชีวิตตามลำพัง พระองค์ทรงอยู่ใกล้
เราเอาใจของเรา มารวมกันเป็นพลัง เปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ดูสวยงาม พระเยซูจะนำและจะทำให้เราเป็นหนึ่ง รักพระองค์จะผูกพันเรารวมกัน
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู
มีอะไรมากมาย ที่เรายังคงต้องทำให้เรา ได้พึ่งพาในพระองค์
เราจะรวมแรงกายด้วยดวงใจที่ล้อมเป็นหนึ่ง พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเราร่วมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเราร่วมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเราร่วมกัน ในองค์พระเยซู